อัมพรก็พาท่านผู้ชม เดินทางมาฮอดสถานีครุในท่านผู้ชม สถานีแรกที่อัมพรแนะนำเบื้องการก่อสร้างคือสถานีดาวคะนองพี่น้อง ดาวคะนองถึงครุใน หลีกเลี่ยงนะครับเด้อการจราจรถนนสุขสวัสดิ์ การจราจรติดไหล สถานีสุดท้ายครับสถานีครุในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ สายสีม่วงมาแล้วเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ เมื่อนี้ผมอยู่ถนน สมเด็จพระเจ้าตากสินครับท่านผู้ชม ก็ติดรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับเมื่อเนี่ย ตอนนี้อัมพรอยู่ สามแยกจอมทองครับพี่น้องอยู่ดาวคะนองครับ สถานีดาวคะนองรถไฟฟ้าสายสีม่วงท่านผู้ชม เริ่มขุดเริ่มเจาะแล้วครับสายสีม่วง เดี๋ยวอัมพรจะพา พี่น้องไปเบิ้งทุกสถานีครับจนสิ้นสุด เริ่มจากสถานีดาวคะนองพี่น้อง ไปเบิ้งสถานีต่อไปครับว่าแม่นสถานีหยังไปกันครับพี่น้อง มาแล้วฟังทน สายสีม่วงมาแล้วครับพี่น้อง จากสถานีดาวคะนองถึงครุใน ไปตามกันครับพี่น้อง จากสถานีดาวคะนองครับ มาสถานีที่2ครับพี่น้อง สถานีบางปะแก้วอยู่แนวถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินพี่น้อง ขุดขุดเจาะเจาะคือเก่าครับ หลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับเด้อสมเด็จพระเจ้าตากสินมุ่งหน้าพระประแดงครับพี่น้อง กับแนวถนนสุขสวัสดิ์ครับ สายสีม่วงสถานีบางปะแก้ว ไปเบิ่งกันต่อครับสถานีที่3ไปครับพี่น้อง สถานีบางปะกอกท่านผู้ชม อ๋อไม่มีตังค์ลูก สถานีบางปะกอกการจราจรติดขัดได้เด้อพี่น้องเด้อ หลีกเลี่ยงได้เด้อครับเด้อพี่น้อง สถานีบางปะกอกไปเบิ่งสถานีที่4ครับพี่น้อง สถานีที่4ครับ สายสีม่วง สถานีแยกประชาอุทิศ ขุดขุดเจาะเจาะพี่น้อง แยกประชาอุทิศ เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับท่านผู้ชมการจราจรติดขัดเด้อพี่น้อง ไปชมสถานีที่5กันต่อครับ <coughs> แนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับท่านผู้ชม ก็จะ ลอดครับ ใต้ทางด่วน วงแหวนอุตสาหกรรมนะครับลงสุขสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ขุดขุดจอจอครับ ชาวพระประแดงจะได้ใช้รถไฟฟ้าแล้วท่านผู้ชม ยินดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับไปดูสถานีกันต่อครับ สถานีพระประแดงท่านผู้ชม ถึงนะครับอำเภอพระประแดงสามแยกพระประแดง สถานีพระประแดงตั้งอยู่ในแนวถนนสุขสวัสดิ์ตรงสามแยกพระประแดงพอดีท่านผู้ชม อัมพรจะพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศ การก่อสร้างล่าสุดครับ ขุดขุดเจาะเจาะพระประแดง ไปท่านผู้ชม พระประแดงเขาขุดถึงไหนแล้ว ใจกับอำเภอชาวพระประแดงด้วยนะครับ สถานีพระประแดง ไปตามกันต่อครับ สถานีครุในครับสถานีสุดท้าย สายสีม่วงครับช่วงดาวคะนอง ถึงสถานีครุในอำเภอพระประแดง จุดสิ้นสุดครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ สถานีครุใน เป็นสถานีใหญ่ครับท่านผู้ชมตรงนี้ จุดสิ้นสุดสายสีม่วงครับ สถานีครุใน ยาวมากครับสถานีครุใน ด้านหน้าผมจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับอัมพร สว่างแดนดิน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ